สวัสดีครับผมรีวิวพิณก่อนส่งครับตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำนะครับตัวท็อปนะครับอะไหล่ทองสามสายสิบห้าเฟส เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้จะไปเชียงใหม่นะครับ เอฟ ซี อยู่เชียงใหม่นะครับสั่งพิณ แล้วก็เอฟเฟกแทง G นะครับตัวนี้ สองพันสองร้อย แล้วก็กระเป๋า ครับ นะครับจัดให้เลยครับผมตามคำขอนะครับตัวนี้รีวิวก่อนส่งเพราะว่าเพิ่นขอรีวิวนะครับจัดให้ความจริงผมก็รีวิวให้ทุกคนนั่นแหละนะครับผู้ใดซื้อพิณให้ผมกับผมผมรีวิวให้นะครับผมเป็นการเช็คของด้วยแล้วก็เป็นเพิ่นมาอย่างของตรงปก นะครับอันนี้ไม้แต้ดำเล่นได้ห้าโทนเสียงครับพี่น้อง หนึ่ง humbucking หนึ่ง single coil อะไหล่ทองนะครับหนึ่งโทนหนึ่ง volume มี selector สามทาง แล้วก็มีสวิตช์ตัดคอย นะครับ fingerboard เป็นไม้แต้ดำแต้ดำทั้งตัวครับหัวก็แต้ดำครับ มีเหล็กฝังคอทุกตัวครับอันนี้มีเหล็กฝังคอแล้วก็หัวเป็นไม้แต้ดำอย่างสวยครับตัวนี้ครับผม เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับพี่น้องนะครับเล่นได้ห้าโทนเสียงครับโทนเสียงที่หนึ่งนะครับตัว single coil ตัวหน้านะครับฟังเสียงครับ เสียงจะออกใสเสียงออกใสนะครับ เสียงที่สองนะครับ single coil ผสม humbucking เสียงจะออกนุ่มๆนวลๆนะครับ นะครับเสียงที่สามกับ นี่แหละครับ humbucking ตัวหลัง เสียงตัวนี้สีห้าวๆพุ่งๆนะครับนะครับ นะครับเสียงที่สี่ครับตัด single coil ตัวหลังครับ เสียงตัวนี้จะบางๆนะครับจากจากที่บทตัดนี่เสียงจะหนา พอตัดปุ๊บเสียงจะอีกมิติหนึ่งจะออกบางๆนิดนึงแต่แต่เพราะ เห็นไหม นะครับแล้วก็เสียงที่ห้าก็เป็นตัด single coil คู่นี้ครับ ตัด single coil เสียงก็จะมีมิติอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะมารีวิวเอฟเฟกต์ให้เพิ่นนำนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับรีวิวเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทพร้อม preset แปดเสียงนะครับเอาไว้เล่นพิณหรือเล่นกีตาร์ก็ได้นะครับ เสียงที่หนึ่งนะครับปุ่มนี้นะครับ <coughs> เป็นเสียงเอ่อเกี่ยวงอน เสียงเกี่ยวงอน นะครับ นะครับ อ่ะมาเสียงที่สองครับเป็นเสียง reverb บวก delay นะครับ reverb บวก delay หนาๆนะครับบวกหลายๆนั่นแหละ เสียงมันก็จะม่วนนะครับ นะครับเสียงที่สามนะครับ ผมใส่ reverb กับ delay บางๆเนี่ยนะครับ reverb กับ delay บางๆแล้วก็ให้มันเสียงออกใสๆนะครับ นะครับส่วนเสียงที่สี่บ่ได้เติมอย่างไรครับไม่ได้เติมอะไรเยอะ นะครับให้ให้มันเป็น เป็นเสียงพิณธรรมชาติ เนี่ยเสียงมันก็จะออกเป็นแก่นๆแข็งๆแบบเด้งๆนะครับ นะครับสีเสียงนะครับผมเนาะเอฟเฟกต์ตัวนี้สีเสียงนะครับผมก็ถ้าเป็นแบงค์สองก็จะเป็นของกีตาร์ผมขอไม่รีวิวแล้วกันเพราะว่าเขาเอาไปเล่นพิณนะครับผม อ่ะโอเคท่านไหนสนใจก็ทักทายมานะครับทั้งพิณทั้งเอฟเฟกต์นะครับมีขายรวมทั้งตู้ด้วยหรือกระเป๋า ก็มีครับนะครับทักทายมาได้เลยเด้อสวัสดีครับ